ความรู้สึกก่อนค่ะ
ความรู้สึกก่อนตอนนี้มันได้เป็นรูปเป็นร่างที่เราใกล้ใกล้จะได้ชมกัน
จะได้ดูแล้ว
ก็จริงๆ ตอนนี้ก็รู้สึกพร้อม พร้อมพร้อมมากค่ะ ก็รู้สึกว่าหลังจากที่
ครับ
พวกเราทำงานหนักกันมากอะค่ะ แล้วก็ถึงก็รู้สึกว่าได้เวลาที่มันควรจะแบบ <laughs> ออกเหมือนลูกที่กำลังจะแบบใช่เรารู้สึกอยากแบบ
เฉิดฉายเหมือนลูก
จะเบ่งออกมาแล้ว
แบบปั้นก้นปั้นเอวมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าแบบอยากเอาออกมาแล้วอะไร
เออ
กว่าจะจับมือกันฟันฝ่ามันวันนี้ได้แบบโอ้โหหนักพอสมควรใช่ไหมครับ
อย่างเงี้ยค่ะ พอสมควรเลยค่ะ คือจริงๆต้องแบบขอบคุณซันนี่และชมมากเลย คือจริงๆโปรเจกต์เนี้ยมันก็เดินทางมาแบบ กว่าที่มันจะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าสองคนนี้เขาก็ คือเขาไม่เดาในตัวเราอะคือหมายถึงว่าเขารู้สึกที่จะแบบร่วมมือไปกับเรา ไม่ว่ามันจะแบบเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แล้วก็จริงๆอยากจะขอบคุณพี่ทองดีด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็คงกลับไปแล้วโปรดิวเซอร์นะคะ ซึ่งก็เป็นคนอีกคนหนึ่งที่มองเห็นบทของเรา แล้วก็อยากจะทำให้มันเกิดขึ้นค่ะ
มันยากง่ายยังไงกับการทำซีซีรีส์ซิทคอมก่อนหน้าบ้างค่ะ
จริงๆอะค่ะพอหลังจากทำซิทคอมเนี่ยหมูก็หยุดไปคือจริงๆไปทำโฆษณานะคะ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราก็ใช้เวลาในการฝึก production คือจริงๆเราก็เป็นเด็กเรียนฟิล์มแหละค่ะที่แบบวันหนึ่งฝันอยากจะมีหนังเรื่องแรกของมีหนังไทยของตัวเองอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ หลังจากทำโฆษณาอยู่ประมาณ สามสี่ ปี แล้วก็คิดว่าวันหนึ่งเราแบบพร้อมแล้ว แล้วก็โดดมาทำก็จริง ๆ ก็ มันก็ยากในส่วนที่เป็น production นะคะที่มันไม่เหมือนกับการถ่ายสตูอีกต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วพระเอกก็เป็นคนนี้เลยใช่ไหมคะ
กลัวเขาโกรธ
ตอนแรกตอนแรกเอาคนอื่นฮะ
กลัวเขาโกรธค่ะ เพราะว่าแบบพอบทมันออกมาแล้วนั่นนะคะถ้ามันดีขึ้นมาเขาต้องงอนเราแน่ๆ
อ๋อ แล้วพอได้เล่น
คุยคุยกันอย่างนี้ใช่เขา
แล้ว
เขาบอก
ต้องงอน
พอได้เล่น
ถ้ามันดีขึ้นมา
งอนแน่ๆใช่ถ้ามันดีขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
เออ ค่ะ
มันดีมันดี
แต่ไม่หรอกค่ะแต่จริงๆก็คือแบบไว้ใจเขาแหละค่ะ แล้วก็อยากให้เขาแบบได้ดูแลมันอะไรเงี้ยวันที่โทรคุยก็ มันจริง ๆ เราแบบคุยกันแบบไม่ได้ เนาะคุยกันไม่เยอะอะ
ใช่ครับเข้าใจนะ
เข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตกลง
ทุกอย่างมันอยู่ในบทมันอยู่แล้วครับ ไม่ต้องพูดอะไร
แล้วกับพี่กับพี่ชมนะครับพี่น้องกับพี่ชม
พี่ชมก็จริงๆ ถ้าตอนนี้นะคะ ก็ อยากจะแบบ ขอบคุณ ขอบคุณมากที่เข้าใจมันนะคะ แล้วก็รู้ว่าเรากำลังจะเดินไปที่ไหนอะไรเงี้ยนะคะ อย่างที่อย่างที่สัมภาษณ์ไปว่า บทนี้เขาต้องแบบอุทิศอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ ทั้งความพังความเยินนะคะ ความไม่มีลุกไม่มีอะไรเลย
ต้องกดความ
ต้อง
กดความ
สวย
กดความ
สวย
ความสวยยากนิดหนึ่ง
สวย ทำสีมาทุกคนคือทำให้หน้าสดใสขึ้นนะคะ คนนี้เป็นคนเดียวที่ต้องแบบเอาลงอีกเอาลงอีก
ดรอป โอ้
อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าแต่คิดว่าชมเข้าใจมันนะคะ คือหมายถึงว่าเข้าใจว่า สิ่งที่เรากำลังจะอยากจะ utilize จากจากสิ่งนี้มันคืออะไรอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างนี้แม่ชมอะทำไมยอมพังให้เรื่องนี้เลยทำไมยอมพังให้เรื่องนี้เลย
ทำไม ยอม
ก็ไม่มีทำไมอะค่ะ มันก็คือไปตามบทอะไรเงี้ย
<laughs>
แล้วก็ ก็อยากจะให้คนมันเชื่อที่สุดอะก็ก็ไม่ก็อย่างที่ที่พี่มุกบอกแหละ ก็คือจริงๆไม่ได้มีดาวไม่มีอะไรเลย คือชมมาแบบว่าเป็น clean slate เลยอะเป็นแบบว่าไม่ไม่ไม่มีดาวไม่มีข้อสงคือเหมือนกับว่ามามาปล่อยมาปล่อยจอยอะ
อ่า
ครับ
เออค่ะ
เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่ห่วงสวยเลยใช่ไหมแม่
ไม่ห่วงสวย
ก็ก็มีเอ๊ะบางทีก็มีเอ๊ะเหมือนกัน
สวยอยู่แล้วสวยอยู่แล้ว
บางทีก็แบบเฮ้ยไหวไหมวะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย
แต่ก็เออแต่ก็ก็ไปก็ไปตามนั้นอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่ามันมีจุดพีคที่เราเราถึงขั้นเอะใช่ไหมพี่ชม
ต้องต้องไปเห็นในห้อง fitting ครับ
โอ
ผมหันไปมองแล้วแบบนี่แกล้งเขาใช่ไหมเนี่ย
้ โอ้ ย
แกล้งเขาหรือเปล่าเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
ไปที่บ้างค่ะ
เบกกี้
เป็นไงบ้างครับเรื่องนี้
ได้มาร่วมได้มาร่วมโปรเจกต์นี้
โอ้ก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณพี่มุกนะคะ ที่ที่เลือกหนูเป็นนโมแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ
ค่ะ
ครับ
ที่แบบเป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ
เบกกี้เบกกี้
ที่ได้
บุญรักษาจะ
ขยับ
ที่ได้ที่ได้ร่วมงานนะคะ คือเราก็เป็นเด็กใหม่มาก ๆในวงการค่ะ ก็ตอนแรกก็เกรงๆตอนได้เล่นด้วย แต่ก็พี่ๆก็สอนอะไรเยอะมากๆ แล้วก็ดีใจสำหรับ
ไม่สอน
ตอนตอนเล่นด้วย
ไม่สอน
รับรับไปก่อนรับรับไป
พวกเราพวกเรา
สอนไหมคะ
ก่อน
พวกเราเอาตัวรอดพวกเรา
ตอนตอนเล่นด้วย
รับรับรับไปก่อน
เอาตัวรอดเราไม่สอน ทำไปทำไปเอาตัวรอด
ตอนเล่นด้วยกันหนูก็เก็บประสบการณ์นั้นมานี่ค่ะ แล้วก็เอามาใช้
ครับ
โอเค
ต่อต่อไปค่ะ
หลุดขำบ่อยไหมครับบอกโอ้โหแต่ละคน
อ๋อ
หนูหลุดยิ้มบ่อยค่ะคือน้ำโมจะต้องนิ่งค่ะ
เออ
แล้วก็หน้าแบบอย่างเงี้ย
อืม
คนนี้ค่ะคนนี้
แบบเป็นเด็กมีปัญหาอะไร
คนนี้ค่ะคือคือ
อะไร
คนนี้ชอบหาหาของตัวเองหามุกตัวเอง
คนนี้ คนนี้ใช่ชอบ แล้วก็ชอบแบบคือบทนี้มันค่อนข้างจะต้องแบบมีความ
อยากตลกกับเพื่อน
อยากตลกกับเพื่อนบางทีก็จะเล่นอะไรที่แบบอยากจะเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเบรกเบรก
อยากเล่นตลกบ้าง
อ่ะอีกหนึ่งเรื่องก็คือครั้งนี้พี่ชมกับพี่ซันนี่ก็คือเจอกันครั้งแรก
ใช่ครับผม
เกลียดท่ายืนเนาะ
เอ้ยครับ
ความรู้สึกอย่างที่บอกเมื่อกี้คือแบบเป็นยังไงคะพอได้มาร่วมงานกัน
<laughs> รอฟังรอฟัง
เออ
โอ้ดีมากเลยครับรู้สึกว่าคุ้มค่ามากกับการรอคอยที่ได้มาเล่นครับรู้สึกว่าสิ่งที่เขาเวลาเขาอินอะไรกับสิ่งที่เขาทำเนี่ยแล้วเรารู้สึกเราประทับใจรู้สึกดีจะร้องไห้ตาม
โน
คือคือคือชมอะค่ะเป็นคนที่แบบทุกเวิร์กช็อปที่มันจะต้องเข้าซีนที่เป็นที่เป็นซีนสำคัญ
<laughs> ครับ
เขาเล่นอารมณ์แบบเท่าแม้กระทั่งในห้องเวิร์กช็อปค่ะ
อืม
แล้วเขาก็คือพอไปถึงที่จริงเขาก็ทำมันคือเรา
พอไปถึงที่จริงกลัวจะไม่เท่าตอนเวิร์กช็อป
<laughs> เราตัวจะไม่เท่า
<laughs> เราลืมเดี๋ยวลืม
ใช่แต่รู้สึกว่าเราก็เราก็เซอร์ไพรส์มากอะค่ะคือแบบในห้องเวิร์กช็อปมันมีเนาะมันมีไวท์
ใช่
อะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าแบบเออ
อืม
เต็มที่มากๆ
ครับ
อย่างพี่ชมเองต้องเก็บความรู้สึกเก็บแบบว่าอารมณ์ขนาดไหนคะจะเข้าซีนกับพี่แบบซันนี่แต่ละซีน
คือจริงๆชมว่าด้วยสถานการณ์ของหนังอ่ะมันไม่ได้ทำให้เราแบบว่าเอ้ยเรารู้สึกว่าเรามันอยากจะหัวเราะมันไม่ได้เป็น
ครับ
comedy แบบแบบนั้นนะที่แบบว่าเหมือนเราอยู่ในฉากแล้วเราอยากอยากจะหลุดหัวเราะหรือว่าหลุดอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างอย่างที่พี่พี่มุกบอกอ่ะบางทีเราอ่ะเหมือนเราก็เป็นคนชอบ
ครับ
comedy แหละจริงๆแล้วอะนะแล้วพอแบบเห็นเห็นเพื่อนมีจังหวะมีแบบอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะ อยากจะไปเออแต่จริงๆแล้วคือแกไม่มีสิทธิ์เพราะว่าแก
ได้เล่น
dark กว่านั้นอะไรเงี้ยเอ้อ
โอ
ฝากเนาะ
ใช่พี่มุก
ฝากหน่อยค่ะสำหรับ
กับโปรเจกต์นี้
เรื่องนี้
ค่ะ ก็ฝากภาพยนตร์นะคะ Long Live Love นะคะ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะคะ ที่โรงภาพยนตร์พวกเราก็ตั้งใจอย่างเต็มที่นะคะ ก็ไม่อยากให้พลาด ค่ะ <laughs> ฝากไม่เก่ง
อืม
<laughs> ออกตัว
ไม่ชม
ออกตัวเลย
ออกตัว
ไม่ชมฝาก
ออกตัว
ฝากไม่เก่ง
ค่ะ
เอ็นดู ฝากไม่เก่ง
ฝากฝากยาวๆได้ไหมฝากยาวเ
เออ
ได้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 
ออ ก็เนี่ยแหละค่ะก็นานๆทีจะ ออกจากถ้ำมาอะไรเงี้ยค่ะก็อยากให้มาชมกันนะคะรบกวนมาชมหน่อยนะคะนานๆทีเล่นหนัง <laughs> แล้วก็ แล้วก็กับพี่ซันด้วยกับเบกกี้ด้วยอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นอะไรที่แบบเออมันไม่มันไม่เคยเจอกันมาก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็เมื่อกี้อย่างอย่างที่พูดบนเวทีอะค่ะก็
<laughs>
มัน ไม่ว่าแบบว่าเราจะมีความรักในรูปแบบไหนอะไรเงี้ยคือมาดูเรื่องเนี้ยกลับไปอ่ะคือมันมัน take take ได้แล้วเราก็จะแบบว่า เออเราก็จะเหมือนตั้งคำถามนะว่าเอ้ยเรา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 ทำมันดีหรือยังเราอะไรเงี้ยก็น่าจะแบบว่าเป็นเป็นแรงให้แบบว่าอยากกลับไปดูแลคนของเราให้แบบดีขึ้น
ให้โลกจะหมุน
อืม
สักเท่าไหร
อย่าบิ้วดิ
พี่ซันนี่อยากอยากฝากอะไรไหมคะ
<laughs> ครับ
ฝากฝาก
ก็ ออกมาทานข้าวกันในห้าง เดินมากับแฟนอะไรอย่างเงี้ยก็ว่างๆมีเวลาเหลือก็แวะลงหนังนะครับ ยี่สิบเก้า มิถุนายน
เอ้ยแต่ทำไมต้องดูในโรงนะทำไมต้องดูในโรงเอออันนี้เราพูดได้ป่ะ
รับรอง
ได้ได้
ได้ได้ได้
พูดได้ป่ะเออ
อ๋อ
อ่ะ
จะไม่รู้อะไร
ก็
เอาไม่รู้เหรอ
ไม่รู้อะไรเออ
คือจริง จริงๆก็อยากให้ชมในโรงภาพยนตร์นะคะ เพราะ
อืม
ครับ
ว่าทางมุกเนี่ยก็มีเวอร์ชั่นพิเศษอะไรบางอย่าง ที่ถ้าดูในโรงภาพยนตร์เราจะได้ คำตอบของคุณ
ประสบการณ์
อ่า
คุณจะได้เลือกคำตอบของคุณด้วยกันค่ะ